เปิดตัวคู่ชกทางการ บัวขาว คืนสังเวียนดวล เหวินเป่า แชมป์จากจีนศึก RWS ดัม ดอท คอม บัวขาวบัญชาเมฆนักชกขวัญใจชาวไทยเตรียมขึ้นสังเวียนอีกครั้งในศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์รายการพิเศษฉลองวันเกิดครบรอบ แปดสิบ ปีเวทีราชดำเนิน โดยงานนี้นักมวย super star วัย สี่สิบสอง ปีมีโปรแกรมจะขึ้นสังเวียนพบกับฮั่นเหวินเป่านักสู้ชาวจีนเจ้าของตำแหน่งแชมป์ ดับเบิลยู เอฟ World สองพันยี่สิบสาม ในกติกาคิกบ็อกซิ่งซึ่งนักชกชาวจีนวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเพิ่งจะเอาชนะคะแนนจอมทองชูวัฒนะนักมวยไทยมาหมาดๆเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมารวมทั้งเคยเอาชนะไทรโยคพุ่มพันธ์ม่วงมาได้เช่นกัน ขณะที่บัวขาวบัญชาเมฆในวัย สี่สิบสอง ปียังคงดูแลร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยมเดินสายชกมาอย่างต่อเนื่องในหลายกติกาล่าสุดเพิ่งจะไปชกในกติกาสากลกับโคจิทานากะคิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่นเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาสำหรับการชกของทั้งคู่จะจัดที่เวทีมวยราชดำเนินในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แฟนมวยสามารถหาซื้อบัตรได้ที่รหดำเนิน ดอท คอม